อ๋อบ้านนี้อยู่10คนเหรอพี่ อ๋ออยู่10คน2โอเคก็นี้ก็คือผมมาในนามของ ทีมงานของอนุกูลนะครับน้องโบ๊ทว่าที่ผู้สมัครสสเขต6บ้านเรา ก็เราได้รับแจ้งมาจากทางเทศบาลเมืองสะเดาก็ว่ามีผู้กักตัวทางผมและทีมงานก็เลยมีความประสงค์อยากจะเข้ามาช่วยเหลือเป็นน้ำใจให้เล็กๆน้อยๆ ในการให้พวกเราได้สู้ต่อนะครับนะ ช่วงนี้ก็ต้องกักตัวดูแลตัวเองนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นถุงยังชีพที่จะเอามาให้มอบให้นะครับแล้วก็มี น้ำ ให้ด้วย ก็ของเรามีทั้งหมด8คนเนาะผมก็ให้8ชุดเลย นะครับนะ ก็ช่วยๆกันช่วงนี้ต้องเข้มแข็งหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับที่มาอุตส่าห์เฟี้ยวมาช่วย สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ทุกท่านก็วันนี้ ผมนะครับแล้วก็คณะทีมงานทุกคนก็เสร็จจากภารกิจกิจกรรม ที่มาร่วม แจกถุงยังชีพให้กับกลุ่มเสี่ยงกักตัวอยู่ที่บ้านหรือ home quarantine ของเขตเทศบาลเมืองสะเดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้คือลงพื้นที่ทั้งหมด3เขตก็รวมกันทั้งหมด12ชุมชน43ครัวเรือน ประชากรทั้งหมดรวมๆประมาณเกือบๆ100คนนะครับวันนี้เราทำการภารกิจตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนเสร็จมาประมาณนี้บ่ายโมงครึ่งเกือบบ่าย 2แล้วครับก็ถือว่าลุล่วงด้วยดีถึงแม้จะมีฝนลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับก็ เราก็สามารถได้เข้าไปเยี่ยมเยียนพี่น้องได้เข้าไปรับฟังปัญหาแล้วก็ มอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้กับที่ต้องกักตัวใน home quarantine เกี่ยวกับเรื่องโควิดนี่ครับ19นี่ครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องยังคงติดตามและคอยไปให้กำลังใจกับผมอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ว่าที่ผู้สมัครสสเขต6สงขลาในการลงมารับใช้พี่น้องประชาชนชาวสะเดาหอยโขงบ้านพุ บ้านไร่แล้วก็พะตงด้วยครับขอบคุณมากครับ
ดี อนุกูลพฤกษานุศักดิ์ คนบ้านเรา คนพื้นที่ อนุกูลพฤกษานุศักดิ์เป็นคนบ้านเรา จริงใจเข้าถึงบริการ